สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพามากราบย่าโมนะคะ วันนี้ก็ นุ่งผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มากราบย่าโมนะคะ มาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมานะคะ อันนี้เป็นรูปปั้นแมวนะคะ แมวสีสวาทนะคะ ย่าโมนะคะอนุสาวรีย์ย่าโมนะคะ อยู่กลางเมืองโคราชเลยนะคะ ผู้คนมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเยอะเลยค่ะ อธิษฐานขอพรท่านนะคะ เรือนไทยสวยๆนะคะ เยื้องๆกับรูปอนุสาวรีย์ย่าโมนะคะ มีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเป็นเครื่องสักการะย่าโมด้วยนะคะ นี่ก็ประวัติของท่านนะคะ ประวัติของย่าโมค่ะ ประตูชุมพลนะคะ เมื่อท่านใดที่ไปลอดประตูชุมพลแล้วนะคะ จะได้ไปบ่อยๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นเขยเป็นสะใภ้ของ เมืองโคราชเลยนะคะ ผ้าไหมที่นุ่งวันนี้นะคะ เป็นผ้าโฮลโบราณนะคะ ตัดเป็นกางเกงขาบานหรือเขาเรียกกางเกง ส่งคุณนายนะคะ ตีทวิตคู่หน้านะคะ ตีทวิตหน้าอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เป็นทวิตคู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ขับรถมาที่
เอาชุดหนึ่ง
ลำตะคองนะคะ ริมลำตะคองนะคะ มากราบย่าโมที่ ลำตะคองนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ อยู่ริมถนน มิตรภาพด้วยนะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ริม เขื่อนลำตะคองนะคะ กราบย่าโมอีกจุดหนึ่งนะคะ เพิ่งเห็นนะคะ ต้นตีนเป็ดนะคะ มีอ่า ออกมีผลเยอะมากนะคะ ทั้งอ่อนทั้งสุกนะคะ อยู่ด้านหลังอนุสาวรีย์นะคะ ของย่าโมนะคะ เสร็จแล้วก็มาชมวิวทิวเขานะคะ สายน้ำ วิวสวยนะคะ ที่เขื่อนลำตะคองนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ มีที่นั่งเล่นนะคะ พักคนพักรถก็ได้นะคะ ท่านใดที่มาจากกรุงเทพหรือมาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็แวะมาชมวิวตรงนี้ได้นะคะ มีจุดพักนะคะ นี่ค่ะศาลานะคะ อยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ย่าโมนะคะ วันนี้พากันมานะคะ สามคนนะคะ มีลูกสาวนะคะ มีพี่สาวนะคะ มีจุดชมวิวนะคะ กังหันลมบนยอดเขาก็มีนะคะ มองเห็นนะคะ ตรงนี้วิวสวยนะคะ มองเห็นสะพานนะคะ มอเตอร์เวย์นะคะ แล้วก็พักเหนื่อยด้วยอาหารเที่ยงนะคะ ผัดหมี่โคราชนะคะ ลาบปลานะคะ และก็ส้มตำอร่อยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ